เบิ่งสวนของอาเพิ่นเฮ็ดแบบ เศรษฐกิจพอเพียงครับ แบบว่าบ่ต้องซื้อเลยนี่หลังบ้านเพิ่นปลูกผักนะ ปลูกเอง ปลูกแล้วก็ ปลูกกินเองบ่ต้องซื้อครับนี่มีเบิดทุกผัก มันก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้หลายนะครับ มีหอมมีเบิดข้าวโพด ข้าวโพดก็มีพู้นบักถั่ว มะระ ฝั่งพู้นก็เป็น อาท้องเพิ่นเลี้ยงเป็ดครับเลี้ยงเป็ดกินเนื้อกินไข่ อันนี้ก็มีต้นไม้ เพิ่นใช้น้ำโซลาร์เซลล์ครับสูบขึ้นมา ทางนี้ก็มีผลไม้เต็มเลยโอ้ยสบายบั้นปลายชีวิต ผู้เฒ่า มีบักทันครับบักทัน เหลือก็ขาย บ่เหลือก็กิน เต็มเลยครับ สมเพิ่นเมื่อยมาทั้งชีวิตอยู่ บักม่วงก็ดกดก ลมหนาวมาอีกแล้วนี่ก็เป็นกล้วยน้อยโอ้ ปลูกหยังก็ได้กินนะครับนี่ โอ้ยกา อากาศเย็น มันคู่ผมพ่อพ่อพ่อ มากินแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงเอาแม่นบ่ครับนี่ เมื่อวานเมื่อคืนเล่นบ่ อ๋อ มาจังหวะน้ำ อันนี้ก็เป็น นาที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงปลาไว้เพิ่นก็ เพิ่นบ่ปล่อยน้ำเดะ น้ำเพิ่นก็สิแห้งประมาณช่วง เมษาพอดีนี่ปลาหลายเลยนี่ปลาตะเพียนปลานิล มันแป๊มแป๊มเพิ่นก็ปล่อยทิ้งไว้ บ่ต้องซื้อครับ อยากกินก็หาเอา นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับ เพิ่นเลี้ยงปลาใหญ่ไว้ แต่ว่าเอากินยากคัก ไม่หลาย ไม่เต็ม ต้มหลายพร้อม ปลาตะเพียนนี่มีระดับ โลสองโลพุ่นเด้นี่ใส่ โอ้ยโลสองโลน้อยไปเกือบสิบโลบ่ผิด ก็พ่อก็มาตกเอาอยู่บ่รู้กินบ่บุ กินบ่พ่อ ตอดบ่ พ่อก็เฒ่าแฮง พ่อมาลองตกเบิ่งครับ แต่กี้กินอยู่เดี๋ยวนี้บ่กินแล้ว ชีวิตบั้นปลายมีทุกอย่างในนาเจ้าของ เศรษฐกิจแบบ ยั่งยืนพอเพียงครับบ่ต้องซื้อบ่ต้องหา อยากกินหยังก็หาเอาในบ้านเราบ้านเจ้าของ